ลิช
วันจันทร์นี้คือวิชาวันอังคารต้องเขียนคำว่า grammar นะโอเคมาก ทีนี้กลับมามาที่เนื้อหาของเรานะครับวันนี้
ผมว่าต้องเขียนคำว่าอะไรอ่ะ teacher
อะไรนะ
เขียน grammar หรือ English
วันจันทร์ grammar ไอ้วันจันทร์ English วันอังคาร grammar อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือของนักเรียนนะครับ unit สุดท้ายคือ unit ที่ สิบหกวิหนังสือ grammar เล่มบางนะครับ ก็คือเล่มนี้ เปิดแล้วหรือยังอ่ะให้นักเรียนเปิดก่อน เอามือลงได้แล้วนักเรียนทุกคน
เปิดแล้วค่ะ
Okay, so today we are going to study different types of adverb นะ เราจะมาเรียนประเภทของคำกริยาวิเศษต่างๆนะครับอ่ะมาดูกันว่า how many types of adverb and what are they? Number one นักเรียนดู อย่างที่บอกนะครับ adverb เนี่ยหลักๆแล้วมันจะทำหน้าที่ขยายคำกริยานะครับ แต่มันก็สามารถขยายคำนามได้ ขยาย adjective ได้ หรือขยายตัวของมันเองได้เหมือนกัน ทีนี้มาดูประเภทของคำประเภทของคำกริยาวิเศษหนึ่งนะครับหนึ่งประเภทที่หนึ่งคือ degree นะครับ เป็นระดับนะระดับความหิว ระดับความโกรธ ระดับความการมีความสุขนะครับ how much or how little uh, adverb นะครับที่เป็น degree เนี่ยมันจะบ่งบอกว่ามากน้อย มากน้อยแค่ไหนอานักเรียนดูข้อตัวอย่างประโยคที่หนึ่งนะครับ ประโยคนี้
เปิดหน้าไหน teacher
She หน้า unit ที่ สิบหก เลยครับ unit ที่ สิบหก หน้าหน้าเกือบสุดท้ายเลยครับ หน้า เจ็ดสิบสองไหม
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามอ่าหน้า เจ็ดสิบสาม อ่ะโอเค ทีนี้ adverb of degree นะ มันจะบอกมันจะบ่งบอกเราว่าเราทำสิ่งนั้น เรามีสิ่งนั้น สิ่งนั้นเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน อ่ะดู ตัวอย่างที่หนึ่ง she is quite friendly. Quite friendly นั้นนักเรียนดูนะ also คำที่มันเป็นดีกรีคือ almost แปลว่าเกือบ just แปลว่าแค่ really แปลว่ามาก so ก็แปลว่ามาก too ก็แปลว่ามาก very ก็แปลว่ามากเนาะเช่น ถ้า teacher บอกว่า she is really happy หรือ friendly แปลว่าแสดงว่าเธอนั้นมีความสุขน้อยหรือมาก มากหรือน้อยคำว่า really คำว่า
มาก
so คำว่า too คำว่า very คำเหล่านี้มันบ่งบอกถึงว่าเราทำสิ่งนั้นหรือสิ่งนั้นเกิดขึ้นมากหรือน้อยแค่ไหน ตัวอย่างประโยคเช่น ถ้า teacher ใช้คำว่า she is really happy, she is so happy, she is too happy, she is very happy คำเหล่านั้นก็จะอธิบายว่าเธอนั้นมีความสุขมากน้อยแค่ไหน โอเคไหมครับเอ่อเช่นถ้า teacher บอกว่า I love you very very much แสดงว่า teacher รักคุณนั้นมากๆ ใช่หรือไม่ อันนี้คือประเภทที่หนึ่งนะบ่งบอกถึงระดับ ระดับ ระดับมากน้อยที่เรามีหรือทำสิ่งนั้น ข้อที่สอง frequency นะครับ frequency ก็คือความถี่ ความถี่ในที่นี้หมายถึงว่า เราทำสิ่งนั้นบ่อยแค่ไหน how often นะแปลว่าบ่อยแค่ไหนนะครับ เช่นคำว่า always เมื่อกี้ บ่อยแค่ไหนก็คือคำว่าเสมอ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย ก็อาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใช่หรือไม่ Often แปลว่าบ่อยครั้งก็คือบ่อย แต่ไม่เสมอ แต่บ่อยครั้ง Never แปลว่าไม่เลย Rarely นานๆที นานที Sometimes ก็คือบาง บางครั้งคำเหล่านี้มันจะอธิบายว่าเราทำสิ่งนั้นบ่อยแค่ไหน เช่น we usually sit here แปลว่าอะไร พวกเรานั้นมักจะนั่งอยู่กันตรงนี้ เราไม่ได้นั่งกันบ่อยนะตรงนี้ แต่เรามักจะนั่งกันตรงนี้อยู่เป็นประจำนะ ถามว่าเสมอไหมก็ไม่เสมอแต่มักจะแค่นั้นเอง โอเค อ่ะ ประเภทที่สามคือ uh, sequence นะ sequence ก็คือเขาเรียกว่าเป็นผลนะเป็นผล The other things happen ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะ เช่น I did my homework first แปลว่าอะไร first ตรงนี้แปลว่า ก่อน หรือทำการบ้านก่อน before ก็แปลว่าก่อน finally แปลว่าอะไรท้ายที่สุด first แปลว่าก่อนเมื่อกี้เนาะ next แปลว่าถัดไป second แปลว่าลำดับที่สองใช่หรือไม่ อันนี้เป็นพวกผลที่จะตามมาหรือจะเกิดเขาเรียกนะ order things happen ก็คือการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถใช้คำว่า first before finally first next หรือ second อ่าสมมุติว่าเลยว่าลำดับแรกเราก็สามารถขึ้นคำว่า first นะครับลำดับที่สองเราก็สามารถขึ้นคำว่า second หลังจากนั้นเราก็สามารถขึ้นคำว่าอะไรคำว่า before นะถัดจากเรื่องนั้นเราก็สามารถใช้คำว่า next และท้ายที่สุดแล้วเราก็สามารถใช้คำว่า fi- finally นะครับ finally นี่คือ adverb ประเภทที่สาม adverb ประเภทที่สี่คือ adverb เกี่ยวข้องกับเวลา สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่คำว่าเมื่อไหร่ในประโยคนั้นแหละเป็น adverb of time เป็นคำกริยาวิเศษบ่งบอกถึงเวเวลา เช่นคำว่า yesterday we ate cake พวกเรากินเค้กเมื่อไหร่ก็คือเมื่อวานคำว่าเมื่อวานนี่แหละเป็น adverb of time นะครับ ส่วนคำอื่นๆก็จะเป็น next week next month today หรือ tomorrow คำเหล่านี้ทั้งหมดเป็น adverb of adverb of time นะครับ adverb of time นะครับ สุดท้าย สุดท้ายนะครับคือ adverb of manner how things happen adverb of manner ก็คืออย่างไรนะ สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ He spoke kindly เขาพูดอย่างไรอย่างใจดีอย่างใจเย็น Works busily แปลว่าอะไร อย่างยุ่งยุ่งนะอย่างยุ่งเหยิง อย่างไม่มีเวลา Gently แปลว่าอะไร อย่างอ่อนโยน Loudly อย่างเสียงดัง Quickly แปลว่าอะไรครับ อย่างรวดเร็ว แล้วก็ well อย่างอะไรครับ อย่างดี พอเราเรียน adverb ทั้ง ห้า รูปแบบแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปที่ข้างล่างนี้ Adverb of degree come before the word they modify. Those word can be verb, adjective หรือ other adverb เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ในประโยคนี้มี adverb of degree มันมักจะมายังไงครับ มันมักจะมาก่อนคำที่มันจะอธิบายหรือขยายคำเหล่านั้นอาจจะเป็นคำกริยาก็ได้คำเหล่านั้นอาจจะเป็นคำคุณศัพท์ก็ได้ หรือคำกริยาวิเศษอื่นๆ เช่น Just อยู่หลัง sorry เขาบอกว่าก่อนนะ come before that word just อยู่หน้ากริยาคำว่า making ใช่ไหม so อยู่หน้า adjective คำว่า boring นะครับ really อยู่หน้าคำ adverb ที่มีคำว่า hard มันจะต้องอยู่ด้านหน้านะครับคำเหล่านี้เหมือนกันเห็นไหม quite ก็อยู่หน้าอะไร หน้า adjective คำว่า friendly นะครับ เฉพาะ degree นะครับ
ต้องถ่ายส่งไหม teacher
อันนี้ teacher ให้ทำแต่ teacher รวบรวมเก็บเป็นเล่มเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดู หน้าเจ็ดสิบ
หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ teacher หน้าที่เท่าไหร่อันนี้
หน้า หน้าเจ็ดสิบสี่นะครับ หน้าเจ็ดสิบสี่นักเรียนดูหน้าเจ็ดสิบสี่นักเรียนดูคำที่มันเขียนกับตัวพิมพ์หนาให้นักเรียนหาประเภทของมันให้เจอคำว่า next week มันบ่งบอกถึงผลหรือบ่งบอกถึงเวลาครับ next week
เวลา
อ่ะนักเรียนต้องทำยังไงนักเรียนแค่ circle โอเคไหมทำข้อที่สองถึงข้อที่แปดที่ใช้ให้เวลาห้านาทีอ่าเริ่มทำเลยครับนักเรียนที่ช่วยบันทึกบันทึกวิดีโอยังครับ
บันทึกบันทึกแล้วค่ะ
บันทึกแล้วครับ
โอเค thank you
Teacher เปิดหน้าที่เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบสี่ เสร็จยังเอ่ย <coughs> ที่สอง we never go swimming คำว่า never เป็นคำกริยาประเภทไหน ความถี่หรือระดับมากน้อย Never แปลว่าไม่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นความถี่ หรือบ่งบอกถึงความมากน้อย ก็คือคำว่า frequency ก็คือไม่เคยเลย บ่อยแค่ไหนก็ไม่เคยเลยนะ ถัดไป I want to see you tomorrow คำว่า tomorrow เนี่ย เป็น manner หรือเป็น time
Time.
อ่าวงกลมเลย
Um.
Next one, can you speak quietly please? เป็น frequency หรือ manner ครับคำที่ลงท้ายด้วยลี่ลี่มักจะเป็นอะไรครับ มักจะเป็น manner นะ สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างไร เขาให้เขานั้นพูดอย่างไร พูดอย่าง อย่างเบาๆหน่อย ก็จะต้องเป็น manner นะครับ manner Eat your carrot first เป็น sequence So difficult แปลว่ามาก เป็น d degree นะฮะ Usually แปลว่ามักจะเป็นอะไร sequence หรือ frequency ครับ หืมเป็นอะไรเอ่ย Usually แปลว่ามักจะ เป็นอะไรครับ ถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ต้องไปดูข้างบนนี้ usually อยู่ตรงไหน usually อยู่ตรงนี้ เห็นไหม แสดงว่าเป็น เป็นอะไรครับ เป็น frequency นักเรียนก็ตอบ frequency ได้เลย Alright, number eight, I'm too busy to help you แปลว่าอะไรว่ายุ่งมากๆ ยุ่งแค่ไหน ยุ่งมาก ยุ่งน้อย แสดงว่ามันเป็น degree เป็นระดับความยุ่งที่มันมากนั่นเอง นะครับ ถัดไป next one อ่า ให้นักเรียนเอาคำกริยาเหล่านี้นะครับ ไปใส่ในวงเล็บ ไม่ใช่ในวงเล็บดิ ในช่องว่างให้ถูกต้อง ให้ถูกต้อง I am happy to meet you. I am happy to meet you ตรงนี้ตอบว่าอะไร มันคือตัวอย่างใช่ไหม I am very I am very happy to meet you นะครับ ข้อที่สองแดง came came อะไรเอ่ย อันนี้มันสามารถตอบได้หลายตัวเราเว้นไว้ก่อนไปที่ข้อสาม speak ให้คุยให้คุยอย่างไรกับคุณปู่คุณเอ่อคุณคุณย่าคุณยาย politely อย่างสุอย่างสุภาพนะครับ politely อันนี้เอาแล้ว อันนี้มันเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว He อ่า nearly เกือบที่จะอะไรเอ่ย เกือบที่จะ เกือบที่จะตกรถไฟแล้วนะครับ Did you try to call me yesterday? เมื่อวานนั้นคุณโทรหาฉันหรือเปล่านะครับ We we sometimes we sometimes take a boat to นนทบุรี พวกเรานั้นขึ้นเรือไปนนทบุรีเป็นบางเป็นบางครั้งแสดงว่าแดงเนี่ยชนะเป็นลำดับที่สองในการแข่งขัน จบไปเลยข้อนี้นะครับ next one อ่ะดูข้อนี้ ให้นักเรียนเอาคำที่อยู่ในวงเล็บนี้เนี่ย ไปใส่หรือเติมในประโยคเหล่านั้นให้ถูกตำแหน่งของมันด้วย นะครับให้ถูกตำแหน่งด้วย ให้เวลาสามนาทีตรงนี้นะ ลองทำดูสามนาที เสร็จยังเอ่ย
ยังไม่เสร็จค่ะ
โอเคครับ อ่ะ ดูข้อที่สองนะครับ They are ready อ่าคำนี้คำว่า almost เราจะใส่ตรงไหน They are almost ready นะครับ They are almost ready นะครับ พวกเขาเกือบที่จะพร้อมแล้วนะครับ We just arrived in ย่างกุ้งเนาะ We just arrived in ย่างกุ้ง ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ Ladda is beautiful คำว่า beautiful นี้แปลว่าสวยสวยมากๆ ก็ต้องเป็น so beautiful ก็กลายเป็น Ladda is so beautiful ข้อที่ห้า He has many clothes แปลว่าอะไร มีเสื้อผ้าเยอะ แต่เยอะเกินไป ใส่ too ตรงไหน too many นะ He has too many clothes แปลว่าอะไร มีเสื้อผ้าเยอะมาก เยอะเกินไป We are nearly there นะครับ We near we are nearly there พวกเราเกือบถึงที่นั่นแล้ว มงคล paints well แปลว่าอะไร มงคลนั้นระบายสีดี แต่ดีมากๆ very ก็ต้องอยู่ที่หลังคำว่า paint หรือก่อนคำว่า well มงคล paint very well มงคล paints very very well นะครับ และสุดท้าย it is completely finished now. It is completely finished now นะครับ อ่า ข้อที่เหลือเหลืออีกสองข้อนั้น ก็คือ exercise B นะครับ ค่อยมาทำกันสัปดาห์หน้า เนาะ อันนี้เสร็จแล้วหรือยังเอ่ย
ยังไม่เสร็จ teacher เหลือข้อแปดเหลือข้อเจ็ดกับข้อแปด
อ่าให้เวลาเขียนเลยครับ อ่ะโอเคพอ นักเรียนมีคำถามอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ